สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ครับ เบิ่งกันจากคลิปหนึงครับกับผมคนคู่คุณครับ บ่ มื้อนี้เบิ่ง แมคโครครับ โกเบครับ
ถ้าสายเนี่ยเขามีน้ำบ่วะ
บ่มีหรอกครับ
ถ้าสายไหมลุ้นทาง
บ่มีครับ โอ้ยางโหดเลยครับยางโหดเลย บุตรสาโรงเรียนเนี่ยครับนี่ นี่ม่างปลาเจียวดินมาถิ่มตรงนี้ครับ เออเถอะ ให้พี่น้องได้เบิ่ง แมคโครโหดๆครับ มื้อเนี่ย แต่ว่ารุ่นแมคโครเนี่ยผมก็บ่รู้จักแต่ผมบ่มีความรู้ทางแมคโครครับแต่ว่าก็มารับดันดินเพิ่นครับนี่ ออกเบิดแล้วครับนี่ปลา ผมเบิดแล้วครับนี่ปลาน้ำมันนี่ อยู่ไสล่ะตัวรถอะ
เบี้ยเปล่าก่อน
ดำผมขออภัยบ่ได้เด้อเพิ่น
โอ้ยบ่แล้วที่เรารถดำไปไง เป็นเฮาก็บ่กล้ารถเฮาก็ไปเด้อเฮามารับจ้างอ่ะ
แม่นครับ
เฮาเฮ็ดได้แปลนเฮาต้องไปได้
อืด ปวด ผมอืด เสียงสนั่นเลยครับมื้อนี้ มันรุ่นยังไงล่ะนี่ เขียนว่างสิล่ะแต่ว่าฮู้จักรุ่นมันดอก พอดีต้องมองหันเป็นหนองมันบ่
พอดีอาจอาจอาจจะพอดีกันเลย
ครับ
ที่ที่แข็งนี่เนี่ยบริเวณเนี่ยกับกลางนี่พอดีกันพอดี
มองกินพอดีเนาะ
ระดับนี่
มองนี่ก็จะได้งามเลยเนาะ
ระดับนั้นมาไปที่นี่ เขาคิดเราอยู่เพียงอย่าง
ผมตะพี่เนาะมันบ่
แต่นี่เหรอถ้าลิ้มจาก ก่อไผ่เรากินก่อไผ่ก็ว่าลิ้มหัวหรอ
เออพี่หัวพี่เห็นบ่
ลิ้มหัว ลิ้มหัวขยายขึ้นหัวของรถ
โอ้งามปัดหยังแฝนได้ละแฝนไม้ไร
เขาจะจงไว้แล้วเขาจะจงไว้ต้นไม้ที่มันต้นใหญ่เนี่ยไม้กระเดาจงไว้
เอางัดลงอีก ปวด โอ้เบิ่งดีเป็นรถแมคโครบางต้นไม้นี่แหละ อืด อ๋อ
เดี๋ยวสองพันรับ ก็ไทยรับมาสองพัน โอ้รับได้สองพัน
แมคโครมันเฮ็ดประมาณจัก ยี่สิบนาทีแล้ววะแล้วดิเนาะ
สี่ชั่วโมงนึงเหรอ สี่ชั่วโมงนึงพอมาพี่จะไล่ก็พี่ออกไปออกไปได้พ้นมันไล่ออกไปหรอก
อ๋อ
ถ้าพ้นนี่จงไว้อยู่พ้น พ้นว่าอะไร
ย้ำไปถมสาเพิ่นก็คิดเป็นชั่วโมงมันบ่ หรือว่า
ว่ามันต้องอันนี้เนี่ยมันต้องใกล้ไก่เมากันก็ได้แล้วแต่ แล้วแต่นายจ้างมักแบบไหน
แล้วแต่มักราคาติ
แล้วแต่นายจ้าง ถ้ากันถามว่าชั่วโมงนึงเท่าไหร่สองพันห้า ถ้ากันเจ้าเอาสิบห้าชั่วโมงไปเลยสิบห้าชั่วโมง สิบสามสิบสี่ชั่วโมงกันไปราคามันก็ตัดลงเป็นสองพันห้า ก็รับไปตามนั่นละส่วนหลายเขาก็เขาก็ลดไป
อืม
ถ้าขันส่วนหน่อยเขาก็เฮ็ดไปแน่ถ้าแถมเขาแถมให้บ่หลายตื้มให้ชั่วโมงบ่หลาย มีเงินหมื่นหนึ่งเขาก็ตื้มให้ได้อยู่วางสิบนาทีสิบนาทียี่สิบนาทีด้านครึ่งชั่วโมงบ่ได้ ครึ่งชั่วโมงต้องคิดค่าแล้ว มันบ่หน่อยได้ยี่สิบนาทียี่สิบนาทีสำหรับแม่โค งานลิ้น
แมคโครแถวนี้นี่เป็นแมคโครอยู่แถวอำเภอศรีบุญเรืองจังหวัดหนองบัวลำภูเด้อครับ ผู้ใดอยากจ้างได้ก็ คอมเมนต์ใต้คลิปก็ได้นะครับเดี๋ยวผมจะติดต่อ เฮียศักดิ์ให้นะครับ มันมีแมคโครอยู่สองสามตัวสองตัวรุ่นเดียวกันนี่แหละแต่ตัวนึงตัวใหม่กว่านี้นะครับ มันนี้มันรับจ้างขุดสาโรงเรียนสิอาทิตย์หนึ่งหรือมั้งนี่สี่มื้อ กำลังเคลียร์หมองดินว่าสิกินครับ
อยู่นี่เดือนหมดแล้วอยู่เนี่ย เดือนนึงเอาหมดแล้ว
สาสามหน่วยสาสามหน่วยคาดว่าสิใส่ดินประมาณจะคิวจากรถได้ประมาณสามพันรถได้วะ
ร้านละ
ราวสามพันรถเนาะเราสามพันรถกับหน่อย
เดือนนึงอะไรเตรียมถึงว่าเดือนนึง
กินนอนโรงเรียน จนจนเปิดเรียนหมดแล้วสิ <laughs> โอ้ไปเบิ่งมุมปุ่นห้องบัด อ่า ในเบิ่งหกศูนย์สี่ศูนย์พร้อมครับ หกศูนย์สี่ศูนย์ก็มาเคลียร์ทางให้ครับนี่ เป็นรถทีมงานของเพิ่นนั่นแหละครับ สากับขุดไปไงแล้วครับบนทางคุณครับเพิ่นได้ขุดบดสามสาครับ ผมก็มารับจ้างดันดินปรับดินให้เพิ่นอยู่นี่ประมาณสี่มื้อแล้วครับ แต่ยังบ่ได้ถ่ายจักเที่ยอยู่แต่ว่าเดี๋ยวถ่ายเบิ่ง หกศูนย์สี่ศูนย์ขึ้นกันนี่ โซเฟอร์รถดำมาขับรถไถเป็นใด ก็สิบ่ค่อยคล่องแน่เนาะแต่ว่าก็บ่เป็นหยังเราเคลียร์ปลาซื่อครับ แมคโครมาแล้ว เดี๋ยวผมสิมาออกกอใกล้ๆนี่แหละครับออกครับนี่ เดี๋ยวผมสิมาออกกอใกล้ๆนี่ออก เอาถ่ายเขาเฟรมสองคนสองคันรถไป คลิปนี้สิยาวแน่เด้อพี่น้องเด้อให้พี่น้องได้เบิ่งเต็มๆครับผู้ใดมักรถไถ หรือว่าผู้ใดมักรถแมคโคร ก็ได้คือกัน บ่ได้เคลียร์หลายเท่าใดดอกครับเพราะมันสิถมเบิดครับ ผมไปรถ
คนจงไว้
เบียดครับ
คนจงไว้เดี๋ยวมันก็นี่เป็นของมันดอก
เบียดไปรถสูง
ถ้าเจ้าไม่อยากตัดมันคือคัดเนี่ยมันต้นไม้มีเยอะนะ ไม่ออกดอก ไอ้ที่เปิดทางรถดำได้มันก็ ถ้าจะย้ำเล็กๆอยู่ทั้งกว้างนี่
ยามมาแข่งกีฬาแล้วเนาะจอดรถสบาย
ว่าก็ดิปลูกป่าว่าสิ
หัวมีน้ำมาจับบ่ล่ะนี่
ไม่ไม่ ไม่เดี๋ยว ว่าหลักลงมาต้องเฮ็ดกันได้
ถมระดับสูงมากเลยครับนี่มองนี่สิถมประมาณ ถ้าแม่นเทียบกับพี่แล้ว ถมถมตีนรถแมคโครไปเลยครับไปยาวลงไปฮอดพู้นนะครับ จะปลาหมกค้อมมันนี่ ต้นหมกค้อมครับนี่ เบิ่งกันยาวๆเด้อพี่น้องเด้อ โอ้เจอมิมเจอมิม ไอ้ซักเจอมิมแล้วไอ้ซัก มันตักมาแล้วมันตักมาแล้ว ตักตักไปทางไหนมันตอดบ่ล่ะ อุ้ยเหลือแล้วเนาะตอดอ่ะ เฮ้ยมันยกหางมิมมาแล้ว <laughs> เออ เออเบิ่งดู เดี๋ยวให้พี่เอาเอาไปบ่บ่บ่กล้าเอา
แม่งหนีเบิดแล้วนะแมว
เฮ็ดจังได๋เอาคือ มีแต่หนามว่ามันคืออยู่ห่างดีใช่ปะ โอ้บ่เห็นหม้องไป บ่ห่างใหญ่เติบอยู่ <laughs> ผู้เอามิมก็สิเอาครับรถก็สิตำมา อ๋อรถไถก็มา เอา ต่อแล้ววะนะ <laughs> เจอต่อต่อเนื่อง รถไถ ออกเพียงสองคันเลย
ไม่อย่าง เรียกกบกันเลย เรียกกบกันเลยแล้ว เอาไป
โอ้แล้วก็เหยียบเหยียบเหยียบไป
มีทางออกนะมีทางออก
โอ้เรือแป๊บเดียวแล้วครับนี่ แมคโครเฮ็ดง่ายเถอะรถไถเฮ็ดเบิดมือเลย <laughs> ย้อนแสงแน่เนาะ แมคโครสีฟ้านี่งามครับ ตัวนี้เป็นตัวเก่าอยู่ในเพิ่นว่าผมก็บ่รู้จักคือกัน โอ้เบิ่งเป็นเนาะเบิ่งเอา เปลี่ยนบรรยากาศครับพี่น้องครับเบิ่งกันยาวๆจากคลิปนึงนะครับ เราจะได้ถ่ายดันดินให้น้องเบิ่งอยู่ครับ เอ็ม ห้าพัน ผมก็ดันอยู่ในโรงงานโรงเรียนหมดแล้วครับ ถมที่โรงเรียนครับมันเป็นสาเพิ่นขุดทั้งหมดสามสาสาใหญ่มากครับ สามสาตัวนี้สาแรกกำลังขุดมือนี้ก็มือที่สี่แล้วครับ ก็ดันดินมาหลาย รถแล้วล่ะนะครับ เป็นพันรถแล้วเต้ครับ ตอนนี้เพิ่นก็โอ้ยมองทิมแล้วก็เลยมาเคลียร์มอง ด้านหลังโรงเรียนครับเพื่อจะเอาดินมาทิมครับ แต่ว่าสิเป็นอีก รถไถอีก ทีมหนึ่งคันเมื่อกี้แหละครับมันเป็นคันมาดันครับ ป่าหมอกคอมโรงเรียนครับตะกี้ เป็นเด็กน้อยก็มาเล่นแถวนี้แหละครับเดี๋ยวนี้รื้อแปลนเบิดแล้วครับ ป่าเก่าครับ เป็นไม้ กอไผ่กอไผ่น้ำน้ำครับเป็นกอไผ่ป่าเพิ่นเอิ้นนะครับ แล้วก็เป็นป่าค้อมครับ ป่าหมอกค้อมที่ใช้ยิงบังโพนะครับ สำหรับคนที่ภาคกลางเพิ่นอาจจะได้มาเขามาเบิ่งก็ฟังออกบ่บุล่ะนะครับบังโพ ภาษาไทยเพิ่นเอิ้นว่าหยังผมก็ บ่รู้จักคือกัน ครับ นี่ครับดอกมะค้อมครับกำลังเป็นหมากครับ เอาไว้ถ้าเบิ้ง กระเทียมมันดับ <laughs> นะครับ ดอกมะค้อมครับ เป็นหมากแล้วเนาะเอาไปยิ้มของโคได้ครับแตกปังๆครับ ของเด็กน้อยสมัยเก่าเล่นนะครับนี่ แล้วครับอยู่ลงสาสาเก่าน้อยๆครับสานี่ก็เป็นไว้ ไอ้ขุดดินตะกี้เนาะบ่ได้เฮ็ดสางามหยังดอกสาซื่อๆนะครับเป็นหนองบ่เลิกดอกนะครับ มาเบิ่งจังหวะนี้ครับ ต่อยังไงครับ โอ้ เจอต่อจิกแล้วครับ <laughs> ต่อจิกเก่า เออ <laughs> ทางเรียน
ถูกต้อง
แฟนดีไปยังเหรอครับ
เอาหนีไปได้ไหม
ครับ เอา เอาสำนีก่อนครับพี่น้องครับ ขอบคุณสำหรับที่การรับชมครับ วันนี้ขอลากับแม่ครูคนนี้ไปก่อนนะครับ โอกาสหน้าพบกันใหม่ สวัสดีครับ